วันนี้จะมาแชร์วิธีการพูดประโยคที่เราทำอะไรลงไปแล้วเราเสียใจกับมัน เสียดายจังเลยไม่ได้ทำสิ่งนั้น หรือเสียดายจังเลยน่าจะทำสิ่งนั้น So I think many of you have already heard or have you already listened to the song called When I Was Your Man by Bruno Mars. อันนี้หยิบมาเฉพาะท่อนฮุก โอเคไหมท่อนฮุกก่อนเข้าท่อนฮุกว่า Too young, too dumb to realize คือแบบเด็กเกินโง่เกินที่จะรู้ว่าแล้วประโยคนี้จ้ะ That I should have bought you flowers. Should have bought ทุกคนคะ should บวก have บวก bought มันมี verb อยู่ 3 ตัวนะคะหมายว่าฉันควรจะซื้อดอกไม้ให้คุณในอดีต แต่ประเด็นคือไม่ได้ซื้อแล้วเสียดายไง เวลาที่เราแบบเสียใจว่า เฮ้ย เราน่าจะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำในอดีตไงทุกคนมันจะเป็น should have บวก verb ช่อง 3 โอเคปะ Should have bought. I should have talked to you. ฉันน่าจะคุยกับเธอก่อนเนาะอะไรเงี้ย เออ เป็นอะไรที่เสียดายในอดีต It's about your regrets in the past. อ่ะประโยคต่อไปบอกว่า and held your hand พะนะคำว่า held ในที่นี้คือ verb ช่อง 3 ที่เขาใช้ should have held คือแบบฉันน่าจะจับมือเธอจูงมือเธออะไรอย่างนี้ คือเป็นอะไรที่น่าเสียใจแล้วน่าเสียดายจังเลยไม่ได้ทำนะ ประโยคต่อไปบอกว่า should have gave you all my hours ตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่าคำว่า should have gave gave เป็น verb ช่องไหน อ้าวตอบหรือยัง เออ gave เป็น verb ช่อง2เนาะ แต่จริงๆโครงสร้างมันคือช่อง 3 แต่เนื่องจากช่อง 3 คือคำว่า ตอบแล้วใช่ไหม given นะ ดังนั้นอันมันบ่ลงล็อกแม่จ้ะเออ ตอนร้องเพลงมันบ่ได้นะ เออ มันคำมันเป็นสองพยางค์แต่ตรงนี้มันเป็นพยางค์เดียวมัน work ไง เออ Should have gave you all my hours ถ้าแบบ should have given you all my hours มันร้องบ่ทันเข้าใจบ่มันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย นี่คืออิสระของ freedom ของเพลง เออ ทุกคนนึกออกไหม freedom ของเพลงเขาก็เลยเออใช้เป็นกริยาช่องสองแล้วกัน แต่จริงๆ โครงสร้างต้องเป็นกริยาช่องสามนะทุกคนนะ Should have given you all my hours ฉันน่าจะให้ชั่วโมงใช้เวลากับฉันทั้งหมดให้กับคุณ แต่ความจริงคือได้ให้ไหม ไม่ได้ให้ไง ในอดีตไง เออ นะ ต่อไป When I had the chance ก็คือตอนที่ฉันเนี่ย ในอดีตที่ฉันมีโอกาสที่จะให้กับคุณใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ให้ จากนั้นก็ร้องต่อไปใช่ไหมว่า take you every party โอ้ย ขอโทษเด้อ please excuse my voice พะนะ เออ ร้องพร้อมไม่พร้อมไม่เกี่ยวนะคะ คือกำลังสอนภาษาอังกฤษเนาะไม่เป็นไรเนาะ take you to every party นะคะ ก็คือ ได้พาคุณไปปาร์ตี้ทุกๆปาร์ตี้ 'cause all you wanted to do was dance เออเขาร้องว่า dance ขอโทษเขาร้องแบบ American เขาร้อง dance, right? 'Cause all you wanted to do was dance นะคะก็คือทุกอย่างคือมันเป็นอะไรที่คุณชอบ เป็นคนชอบเต้น อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ now my baby's dancing เออ my baby's dancing ก็คือเอ้ยแต่ you ก็กำลังเต้นอยู่อะแต่ว่า but she's dancing with another man นะคะ ก็คือแต่แฟนเก่าก็กำลังเต้นกับผู้ชายคนใหม่ ใช่ไหมก็ลือเลิกกันไปแล้ว แล้วก็กำลังพูดถึงสิ่งที่เสียดายจ้ะอ่ะขอโครงสร้างนี้นิดนึง คนละประโยคได้ไหมว่า ฉันเสียดายอะไรแล้วฉันควรจะทำอะไร ฉันน่าจะทำอะไรลงไป I should have แล้วก็ verb ช่อง3